สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วน้ำก็จะมาให้ดูของ ที่ซื้อมาจากสวนจตุจักรนะ ตอนแรกจะให้ดูปลาก่อนนะจ๊ะ นี่นะ นี่คือปลาทองของน้ำเห็นไหม มันเป็นแบบ ฮอลันดายักษ์นะคะ ตัวใหญ่ไหม นี่มีตัวนี้นะปีกว่าปีละ นี่อ๋อเลี้ยงเคสก็คือเลี้ยง8ตัวจะมีสีดำตัวหนึ่งเป็น9หันทางทิศเหนือโชคจะดีนะจ๊ะ ตู้ต่อไปตู้นี้มันจะเป็นพวกปลา โลมาปลา เนี่ยปลาว่ายหากลับหัวจะมีแต่ปลาสีดำๆดูนะเห็นไหม เนี่ย ไฟไม่ค่อยสว่างเลย ไม่ค่อยเห็นเลยนี่ตู้ต่อไปนี่ จระเข้นะคะเพื่อนๆดู มืดมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นมังกร เดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมมังกร ไฟตู้นี้มันเสีย ดูดิอันนี้เป็นเสือต่อ มืดตึบเลยอ่ะ ไม่รู้มันเปิดแฟลชได้หรือเปล่า แต่เปิดไม่ทันอันนี้ตู้นี่ตัวใหม่เห็นไหมมังกรตัวใหม่มังกรเงิน นี่ก็เสือต่อตัวใหม่ นี่ดูหมอสีน้ำเห็นไหม มืดมากมองไม่ค่อยเห็นเลย นี่กุ้ง กุ้ง เห็นไหมกุ้ง มืดเนาะ ดูดิปลาคาร์ฟก็มองไม่เห็น ปลาคาร์ฟมาใหม่ตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะเพื่อนๆตัวมันใหญ่มากๆเลย โอเค ก็ให้ดูปลาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ที่ซื้อมาคนนี้ก็จะมีเกลือ แกงนี่เห็นไหมเม็ดมันจะใหญ่ ขนาด5 กิโลสายไปเปลี่ยนน้ำแล้วก็จะมี เดี๋ยวจะเดินสายออกซิเจนใหม่ก็ซื้อมา100 เมตรเลยเยอะๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นกระเป๋า อั่งเปาเป็นกระเป๋าอั่งเปาเนี่ยนะ มันจะเป็นห้อยๆนะ แล้วก็ ซื้ออาหารปลายี่ห้อนี้ดีนะคะเนี่ย ออกซินัมนะเนี่ย ห่อใหญ่มาเลย ตัวนี้จะเป็นอาหารบัมบาดูเป็นอาหารจมนะคะตัวนี้เป็นอาหารจม นี่อันนี้แบบซองเร่งสีเร่ง วุ้นสำหรับปลาหมูสี แล้วก็อันนี้ก็หมดไปแล้วซื้อมาใหม่ เห็นไหมอาหารเหมือนกัน แล้วก็ยารักษาโรค ยารักษาโรคมาก็นี่ ยาเหลืองเห็นปะ เป็นแบบผง ลองซื้อแบบผงมาแล้วก็เนี้ยของญี่ปุ่นนะ ยาเหลืองผงญี่ปุ่นจะใช้ดีกว่าของไทย แล้วพวกข้อต่อ ออกซิเจนท่อเพราะว่าจะเดินสายใหม่ไง แล้วก็ซื้อหอยมาด้วย หอย เห็นไหม ก็คือน้ำจะขายสลายมาริโมะนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจัดให้ดูนะน้ำก็ซื้อโหลมาแล้วแหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะ ก็ซื้อมาตึมเลยพวกยา พวก โอ้ยยาฆ่าเชื้อโรค ยาน้ำใสยาฆ่าคลอรีนอะไรพวกนี้นะ นี่อันนี้ก็เป็นผลไม้อบแห้งของ น้องชูก้านะจ๊ะ อ่างเปาเรานั่นเองนะดูชุดดิ ตัวเล็กไหมน่ารักดีน้ำชอบนะ โอเค แก้ว เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน4 นาทีแล้วยาวไป ไปกันนะบ๊ายบาย